สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยมารีวิว Necktie สวยๆให้ดูนะคะ สวยมาก อันนี้สีเขียว อันนี้ทำจากอิตาลีนะคะ สภาพดี ใครสนใจอยากซื้อทักได้นะคะ เพื่อนที่อเมริกานะ นี่สีน้ำตาลสวยๆ นี่สีเหลืองก็สวยมากสดใสเลยค่ะสีนี้ ผ้าดี จากอิตาลีจ้ะ อันนี้ทำจากอเมริกานะคะ สวยมาก นานๆทีจะเห็นจากอเมริกาเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยได้ผลิตนะเดี๋ยวนี้ เส้นนี้ก็สวย ยี่ห้อไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อ นี่ไง ยี่ห้อนะคะ โอเค มีแค่นี้ ใครสนใจเส้นไหนทักได้นะ โอเค บาย